สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ผมเนี่ยหายหน้าหายตาไปเป็นระยะเวลานานๆ เพราะว่าดูจากเสียงก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า ผมเนี่ยไม่สบายแล้วก็เสียงยังไม่ดีขึ้นเลย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตัวผมเนี่ยก็เลยมาทำคลิปเพื่อให้ตัวผมนะครับ หายคิดถึงเพื่อนๆกัน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปหัวข้อที่ตัวของผมเนี่ยนะครับ อยากจะหยิบยกมาพูดคุยกับเพื่อนๆมากเลยล่ะครับ นั่นก็คือหัวข้อความรู้สึกหลังดูอนิเมะจบสักเรื่อง ก็เป็นหัวข้อที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก แต่ว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายอะไรต่างๆเลยล่ะครับ ภายในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้สึกหลังดูอนิเมะหรือว่าอ่านมังงะจบสักเรื่องให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน ผมก็จะพยายามถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ อ่ะ แน่นอนว่าช่วงเวลาที่เราได้ดูอนิเมะสักเรื่องที่มัน touch ใจต่อเราเป็นอย่างมากเลยเนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาที่วิเศษ และมีค่ามากเสียเหลือเกิน แต่ว่าพอเราดูอนิเมะเรื่องนั้นจบแล้ว มันก็เป็นความรู้สึกที่อธิบายออกมาได้ยากเหมือนกันนะครับ มันหน่วงๆที่ใจแปลกๆ ก็เหมือนเราได้เจอเพื่อนคนหนึ่งที่เข้ากับเราได้เป็นอย่างดีอะครับ แต่ว่าจู่ๆวันหนึ่งเราต้องบอกลาเพื่อนคนนั้น เราก็คงทำใจลำบากอยู่เหมือนกัน ก็รู้ทั้งรู้อยู่นะครับว่า ความรู้สึกของเวลาที่เราได้ดูอนิเมะสักเรื่อง ที่ไม่ว่าจะเป็นสนุกสนาน เฮฮา มีความสุข สักวันเราก็คงต้องบอกลาความรู้สึกเหล่านี้ เมื่อเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของอนิเมะเรื่องนั้น แต่มันก็ทำใจยากอยู่ดี ประมาณว่า นี่คือจบจริง ๆ แล้วเหรอวะเนี่ย ใจไม่อยากยอมรับแต่ก็ต้องยอมรับให้ได้ กลับกันครับ ถ้าอนิเมะเรื่องนั้นที่เราชอบมากๆ มีภาคต่อ มันก็จะเป็นอะไรที่ว้าวและดีใจมากๆ เหมือนสวรรค์มาโปรดยังไงอย่างนั้น feeling ก็เหมือนเราพลัดพรากกับเพื่อนคนสำคัญไปสักระยะ แล้วจู่ๆเพื่อนคนนั้นกลับมาพร้อมของฝาก มันคือ feel นั้นเลย มันก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าตัวเราเนี่ย ก็ต้องอยากให้อนิเมะที่เราชื่นชอบมีภาคต่ออย่างแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟรีเรนบ้างละ Spy Fam หรือ My Hero บ้างละ ถ้าเรื่องไหนเป็นกระแสและ mass มากๆ ก็ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่หรอกครับ เพราะโดยส่วนมากแล้วเนี่ย มักจะมีภาคต่อออกมาให้เรารับชมกันอยู่แล้ว แต่มันก็ต้องมีบ้างแหละครับอนิเมะที่เราชอบมากๆ แต่มันดันไม่มีภาคต่อนี่สิครับ มันเจ็บเหมือนมีคนมาดักแทง แล้วเอาเกลือราดไปที่แผลของคุณอีกที มันคือเบอร์นั้นเลย คือมันเจ็บปวดจริงๆนะเว้ยแบบ นานๆทีเราจะได้เจออนิเมะที่มัน touch ใจต่อเรามากๆ อารมณ์แบบนี่แหละ เนื้อคู่ของฉันละ แต่ก็โดนพ่อแม่ หรือก็คือทีมงานอนิเมะของเนื้อคู่ของคุณตอบกลับมาว่า แกไม่มีสิทธิ์ จนคนต้องอกหักแล้ว อกหักอยู่ อกหักต่อไปนะครับ มันก็น่าเศร้าจริงๆนั่นแหละนะครับ ตรงที่เราทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากวนกลับไปดูซ้ำๆหลายรอบให้หายคิดถึง แต่ก็คือผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า อันนี้ตัวของผมเนี่ยไม่ได้จะโทษทีมงานอนิเมะหรือผู้รับผิดชอบแต่อย่างใดนะครับ คืออนิเมะบางเรื่องเนี่ย มันก็จบดีในแบบของมันอยู่แล้ว หรือทีมงานหลังบ้าน อาจจะทำภาคต่อออกมาไม่ได้จริง ๆ ไม่ว่าจะด้วยเหตุและผลอะไรก็ตามแต่นะครับ แค่พวกคุณทำอนิเมะออกมาให้เรารับชมรับฟังกันเนี่ย แค่นี้ผมก็รู้สึกขอบคุณและ respect มากๆแล้วล่ะครับแม่ ไปทางหลอนซะแล้วอะเรา แต่ว่าการที่เรากลับไปดูวนซ้ำใหม่หลายๆรอบเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะมีส่วนดีอยู่บ้างเหมือนกัน บางทีเราอาจจะจำรายละเอียดภายในเรื่องได้มากยิ่งขึ้น ฉากไหนเป็นฉากไหน จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เราจะรู้ได้ทันที ทำให้เราเชี่ยวชาญหรือเป็นเซียนอนิเมะเรื่องนั้นไปเลยก็ได้ พูดก็พูดเถอะนะ แต่ตัวผมเนี่ยดูซ้ำหลายรอบ แต่ก็มีหลงๆลืมๆไปบ้างอยู่เหมือนกัน บางทีก็ลืมไปว่า เอ้า มันมีฉากนี้ด้วยเหรอ ถือว่าใกล้แล้วล่ะครับสำหรับตัวผม อ๋อ ใกล้เป็นเซียนอนิเมะเหรอ ใกล้เป็นอัลไซเมอร์นี่แหละ ก็จากที่ผมไปนั่งไล่นอนไล่เก็บข้อมูลมาว่าอนิเมะเรื่องไหนที่เพื่อนๆอยากให้มีภาคต่อมากที่สุด มันก็สรุปเรื่องได้ประมาณนี้ครับ ผมก็ขอยกตัวอย่างมาคร่าวๆกันแล้วกัน อย่างเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องโปรดของผมเลย ผมชอบ love com เรื่องนี้เป็นอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องนิเซโคยหรือรักลวงป่วนใจ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องดังอย่าง Hunter Hunter ที่ก็ไม่ต้องพูดอะไรให้มากความ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ความสุดยอดของการ์ตูนเรื่องนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ว่าความหวังก็ไม่ได้หมดไปซะทีเดียว แต่ก็ไม่ได้มากเช่นเดียวกัน เพราะว่าอาจารย์โยชิฮิโร่โทงาชิก็มีปัญหากับเรื่องหลังของแก แต่ว่าช่วงนี้แกก็กลับมาเขียนต่อแล้ว มีลงรูปความคืบหน้ามาให้แฟนๆได้ดูกันด้วย เอาเป็นว่ายังไงก็สู้ๆนะครับอาจารย์ เรื่องต่อมาก็คือเรื่อง No Game No Life ที่ทุกคนต่างเฝ้ารอคอยมาอย่างยาวนานในการทำภาคต่อ แต่ก็คงจะไม่ทำภาคต่อแล้วล่ะครับ เพราะว่าซีซั่นแรกทำออกมาเพื่อโปรโมทนิยาย แต่ถึงอย่างนั้นมันก็อดที่จะลุ้นและรอต่อไปไม่ได้จริงๆ อนิเมะบางเรื่องจบไม่ดี อนิเมะบางเรื่องจบดี แต่มันก็น่าแปลกที่ความรู้สึกของเรา มันก็ลงเอยด้วยความเศร้า และรู้สึกหน่วงๆที่ใจ พางคิดว่าไม่อยากให้จบ ไม่อยากให้มีตอนจบเลยจริงๆ ยกตัวอย่างอย่างเคสของผม อนิเมะที่ผมต้องหลั่งน้ำตาให้กับตอนจบนั้น น่าแปลกที่มันไม่ใช่อนิเมะแนวเศร้าเลย นั่นก็คือเรื่องเคอง และเรื่องวันๆของพวกผมก็งี้แหละ ก็เป็นอนิเมะชีวิตประจำวันในรั้วโรงเรียนทั้งคู่ ร้องเพลง เล่นดนตรีเพี้ยนบ้าง เล่าเรื่องสยองขวัญที่ไม่สยองขวัญบ้าง ทำตัวบ้าๆบอๆไปวันๆ แต่แปลกว่ะ ตรงที่ผมชื่นชอบชีวิตประจำวันด้วยเปิดของไอ้เจ้าพวกนี้มากๆ บางทีดูแล้วก็หัวเราะ เอ็นดูเจ้าพวกนี้มากจริงๆ และก็รู้สึกว่าอยากดูชีวิตประจำวันของเจ้าพวกนี้ไปเรื่อยๆ แบบไม่มีตอนจบเลยได้ไหม รู้สึกว่ามันขาดไปไม่ได้ซะแล้วล่ะครับ ที่ผมเศร้าจนร้องไห้ออกมาเนี่ย ก็เพราะว่าผมจะไม่ได้เห็นชีวิตประจำวันบ้าๆบอๆแบบนี้ ที่มอบรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุขให้กับผมอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าก็ร่วมเดินทางกับเจ้าพวกนี้มาจนถึงตอนสุดท้ายแล้วนั่นเอง บางทีก็คิดถึงจนต้องกลับไปดูใหม่อีกหลายรอบ ไม่มีคำว่าเบื่อเลยล่ะครับ และนี่ก็คือความรู้สึกหลังดูอนิเมะจบสักเรื่องของผมครับ ผมก็พยายามถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้ว อาจจะมีพูดวกไปวกมา หรือพูดไม่ชัดหรือว่าฟังลำบากไปบ้าง เพราะว่าเสียงและคอของผมเนี่ยก็ยังไม่หายดีมาก ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ไข้หวัดกำลังระบาดเลยครับเพื่อนๆ ผมเองที่มาลงคลิปช้าก็เพราะว่าเป็นไข้หวัดนี่แหละครับ กว่าจะได้อัดเสียงตัดคลิปอะไรก็นานเลย ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกตรงกันกับผม หรือว่ามีความรู้สึกหลังดูอนิเมะจบยังไง ก็คอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบขออภัยและชี้แนะผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่รับชมรับฟังผมมาถึงตอนนี้ เพราะว่าการ์ตูนมันเป็นมากกว่าการ์ตูน ผม Fable ไอ เอ็กซ์ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ